สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์เรดิโอครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีซ่อนความถี่ของ ไอคอม สามร้อย ซี ครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซ่อนความถี่นะครับ ตัวนี้นี่ครับ จากตัวนี้เราจะให้มันเป็น CH นะครับ อ่าครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนี่ช่องต้องต้องมี memory นะครับ นี่ครับ เป็น ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้องมี memory นะครับ ถึงจะเป็นซ่อนความถี่ได้นะครับ อ่าเรามาเริ่มทำเลยนะครับ วิธีทำนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องปุ๊บนะครับ อ่านะครับ กด F แช่ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ F ตัวนี้ครับ กด F แช่ไว้นะครับ นี่ครับ F แช่ไว้ แล้วก็เปิดเครื่องครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ปล่อยครับ ทีนี้มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า ครับ ศูนย์หนึ่ง มันจะกระพริบ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือก อ่า เป็น ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์สอง ศูนย์สาม เป็นตัวนี้นะครับ M only นะครับ นี่ครับ M only นะครับ เป็น เอฟ สาม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กด F ยืนยันครับ กด F นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ กด F ยืนยันครับ ปึ๊บ อ่า มันจะขึ้น reset ครับ เห็นไหมครับ กด F ซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ปึ๊บ อ่า ครับ เห็นไหมมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ซ่อนความถี่และเป็นช่องที่หนึ่งครับ เป็น CH ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้เหมาะสำหรับปิดบังความถี่ไม่ให้คนอื่นเขารู้นะครับ ครับ กลับกันครับ เวลาเราจะเอามาเปิดเป็นความถี่ก็ทำเหมือนเดิมครับ ครับ ปิดเครื่องครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำย้อนเมนูเดิมครับ กด F เนี่ยครับ กด F เปิดเครื่องครับ อ่าครับ ก็ปล่อยครับ แล้วก็ไป เอฟ สาม ครับ นี่ครับ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เห็นไหมครับ M only เห็นไหมครับ มาเหมือนเดิมครับ M only นะครับ แล้วกด F ยืนยันเหมือนเดิมครับ กด F ครับ ปึ๊บ อ่า อ่า มันขึ้น reset ครับ กด F ซ้ำอีกครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ความถี่ก็มาปกติ ครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการใส่โทนนะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ